ใช่อ่ะวันนี้มีแฟนรายการเข้ามาแจมหลายคนเลยนะคุณ
ครับ
วิทิวัฒน์นะบอกว่าช่วงนี้สินค้าอื่นก็ทยอยขึ้นเพราะหมูราคาสูงอนาคตหากหมูราคาลงอยากรู้สินค้าที่ขึ้นจะลงตามไหมครับ <laughs> นะครับผมเชื่อว่าขึ้นแล้วลงยากนะแล้วก็คุณเกียรติศักดิ์บอกว่า
<laughs> อืม
ดูเหมือนงานนี้จะเอื้อกลุ่มทุนใหญ่นะถ้าภาครัฐไม่มีส่วนรู้เห็นต้องคุมให้ได้ต้องจัดการให้ได้ถ้ารัฐจัดการไม่ได้แสดงว่ารัฐมีส่วนสมคบคิดกับทุนใหญ่ซึ่งผมก็เลยนึกถึง
อืม
สิ่งที่ โจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะอาจารย์
ครับ
คือสหรัฐก็ประสบปัญหาเรื่องของ หมูแพงเหมือนกันนะครับแล้วเขาก็เรียกผู้ประกอบการเนี่ยมาถกกันเลยแล้วก็ทุบโต๊ะบอกว่าเฮ้ยมันเกิดความไม่เป็นธรรมใน
ใช่เจอเหมือนกันใช่ใช่ใช่
supply chain ของอาหาร แล้วก็สั่งการให้ไปจัดระเบียบเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมอย่าให้เกิดการผูกขาดตัดตอนไม่อย่างนั้นเนี่ยชาวบ้านเดือดร้อนถามว่าท่าทีแบบนี้เนี่ยเราได้เห็นจากผู้นำประเทศเราหรือยังผมยังไม่เห็นครับอาจารย์เราเห็นชัดๆว่าห่วงโซ่อุปทานในเรื่องของอาหารเนี่ย
ครับ นี่ไง ถูกครับไม่มี
มันมีความไม่เป็นธรรมและอยู่เอื้อต่อการผูกขาดตัดตอนสูงมากรัฐบาลน่าจะใช้จังหวะนี้แหละที่ชาวบ้านเดือดร้อนกันทุกหย่อมย่าเนี่ยจัดระเบียบสร้างความเป็นธรรมของการแบ่งสรรปันส่วนผลประโยชน์ในห่วงโซ่อุปทานเรื่องอาหารให้มันเป็นธรรมมากกว่านี้เพื่อที่จะลดการผูกขาดลดการครอบงำตลาดของกลุ่มทุนขนาดใหญ่ที่มีอยู่ไม่กี่รายนะครับ
ใช่ ครับ
อาจารย์สุรชัย
ไอ้ปรากฏการณ์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น chain reaction ครับพี่บุญครับคือเมื่อมันกำหนดไปที่ตัวหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะเป็น chain reaction คือปฏิกิริยาลูกโซ่ไปกับสินค้าชนิดอื่น
ครับ ครับ อืม อืม ครับปฏิกิริยาลูกโซ่ใช่
ใช่
ครับ
สุดท้ายมันก็จะไป คืออย่าบอกว่าไม่เกี่ยวมันเป็นทฤษฎี chain reaction นะครับซึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยเมื่อมันเกิดกับตัวหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะเกิด
อืม
expectation หรือความคาดหวังนะครับว่าตัวอื่นเฮ้ยเดี๋ยวมันก็เจอด้วยอย่างนี้ครับ
ครับ อืม ใช่ใช่ใช่
ปฏิบัติไอ้ปฏิกิริยาแบบนี้เป็นอะไรที่รู้กันทั่วโลกครับพี่
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารัฐบาลรู้ดีเรื่องนี้เนี่ยนะครับมีรัฐมนตรีรองนายกเรื่องเศรษฐกิจมา
ม ครับ อืม
ต้อง attack ให้ได้ตั้งแต่ต้นนะเหมือนที่ไบเดนเขาทำเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับนะเพราะว่าต้องยอมรับว่าไบเดนเขาอาจจะมีที่ปรึกษาทางด้านเศรษฐกิจที่
ใช่ ใช่
เก่งแล้วก็
เออแล้วข้อมูลต้อง
หลายๆท่าน
เป๊ะนะพร้อมที่จะหักล้างกับเอกชนให้ได้นะ
ข้อมูลชัดเจนครับ ใช่อาจจะไม่เหมือนท่านนายกเพราะท่านนายกท่านเก่งคนเดียวนะครับท่านก็ไม่ค่อยฟังคนอื่นเท่าไหร่เพราะว่าผมเคยรู้จักกับ
เออ ครับ <laughs> เออ
ผู้บริหารที่เก่งเรื่องนี้และเคยเป็น
ครับ
พูดง่ายๆคือให้ความเห็นอยู่แล้วเขาก็บอกเขาไม่ฟัง
อืม อืม ครับ
เขาบอกว่าเขาไม่ฟังตอนหลังก็เลยขี้เกียจพูดอย่างเงี้ยก็กลายเป็นอย่างนี้ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ท่านต้องฟังมากกว่าพูดหรือมากกว่าแสดงความเห็นครับ
อืม ครับอาจารย์สุรชัยครับเป็นยังไงฮะ
ก็อยากเดี๋ยวผมได้ยินเมื่อสักครู่ผมเลยอยากตอบแฟนรายการที่ชมอยู่
จะยังไงดี ครับ เออ
เพราะว่าที่บอกว่าขึ้นไปแล้วแล้ววันหนึ่งลงแล้วมันจะลงตามหรือเปล่า
ครับ ครับ
จริงอยากตอบแบบนี้เลยนะ
อืม
คือกำปั้นทุบดินเลยก็คือ
อืม ครับ
ของเลยว่ามันขึ้นไปแล้วเนี่ย แล้วที่ถึงเวลาลงเนี่ย
อืม
ไอ้คำว่าถึงเวลาลงเราไม่เคยเห็น
<laughs> ถึงเวลาลง
อย่า
ครับ
ไปมองว่าอย่าไปถามว่าละไอ้ราคาสินค้าจะลงไหม
อือฮึ
ถ้าเราลองเฝ้าสังเกตดูสิครับ
อืม
น้ำตาลของกินของใช้เวลามันขึ้นไปแล้วพ่อค้าแม่ขายก็ต้องปรับราคาต้องขึ้นราคา
อืม ครับ
แก๊สขึ้นก็ต้องขึ้นราคา
นะฮะ
ก็มีคำถามสังคมบอกว่าโอ้โหเนี่ยพ่อค้าแม่ขายหน้าเลือดไอ้ตอนขึ้นเนี่ยขึ้นเร็วขึ้นแรงและไอ้ตอนลงเนี่ยลงหรือเปล่าข้าวแกงลงหรือเปล่าก๋วยเตี๋ยวลงหรือเปล่า
อืม อืม อืม
คือผมก็อยากจะถามว่ามันมีเหรอครับจังหวะที่ลงเนี่ย
นะฮะ <laughs>
ผมไม่พบนะ
ครับ เออ
ดังนั้นค่าครองชีพเวลามันขึ้นแล้วมันมีแต่ขึ้นติดดอยอย่างเดียว
ครับอืม
ใช่ครับ
ใช่ไหมอาจารย์เราเคยกินข้าว
เออ
ครับ
แกงจานละ5 บาทสมัย
ครับ
เออ
หนุ่มๆขึ้นมา 10
ครับ ครับ
12 15 20
อืมตอนนี้ 50 บาท
แล้วมาวันนี้ 50 บาท
50 บาท
ครับ ครับ
ครับ
แล้ววันนี้ไปกินข้าวที่อวดรวยพวกกะเพราหมูไข่ดาว
<laughs> อวดรวย
อืม
<laughs> ครับ
ไปสั่งข้าว
เออ
หมูผัดกระเทียมเนี่ยโห
<laughs>
หลานบอกว่าโหอวดรวยอีกแล้วอวดรวยอีกแล้ว
อวดรวยอวดรวย
60
เออฮะเออ
ครับ
อย่างเงี้ย ก็ต้องถามว่าแล้วไอ้วัตถุดิบที่มันเคยขึ้นมันเคยลงจริงหรือเปล่า
อืม อืม
ครับ
ไอ้ของแบบนี้นะสังคมมันก็
ครับ
คาดหวังหรือว่าไปฝากความหวังไว้กับหน่วยงานที่มีหน้าที่เนี่ยไม่ได้แล้ว
อืมอืม
อืม
ผมคิดว่ามันเป็นจุดอ่อนที่มันเห็นชัดมากที่สุด
ครับ
ทำไมพี่บ๊วยอาจารย์ผมทำไมผมเดินไปที่ตลาดแล้วผมได้ราคาข้อมูลว่ามันอะไรก็ไอ้จากราคานี้ไปเป็นราคานี้จากราคานี้ไปเป็นราคา
อืม อืม ครับ
อ๋อเป็นเพราะว่าผมไม่ได้ใส่เครื่องแบบเต็มยศ
เออ
อ่ะถูกต้องครับใช่ใช่
ครับ
แต่เวลา
เทียบกับหวยได้เลยพี่เออ
<laughs>
หน่วยงาน พาณิชย์ไปดู
ภาคละอ่าฮะ
เอ้ยทำไมไม่เป็นแบบพวกเราเราถึงได้ข้อมูล750ไปเป็น 900
อืม อืม
ไข่80ไปเป็น90ใช่ไหมครับ
ครับ
เอ้ทำไม
อืม
แปลกมากเลยทำไมเขาถึงไม่รู้ไม่
อืม
อืม
เราก็เลยคาดหวังไม่ได้กับหน่วยงานที่มีหน้าที่กำกับดูแล
อ่า ครับ
ครับ
ครับแต่อันนั้นก็เป็นจริงๆต้องบอกว่า
อืม
มันก็ย้อนกลับไปว่า ผู้ประกอบการเนี่ยที่เป็นพ่อค้าแม่ขายจริงๆว่าแล้วมันคือปลายทางนะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
มันคือตัวละครปลายน้ำและถูกด่าที่สุดเลยนะ
อืม
ครับ
วันนี้ผมอยากพูดแทนเลยเพราะว่าอะไรเพราะ
อืม
พวกรายใหญ่เขามีฝ่าย PR เขาออกมาสร้างภาพ พ่อค้าคนกลางเขามีฝ่ายเขามีเงินทุนเขามีอะไรไปปิดปากได้หมดอ่ะ
อืม อืม
ปิดปากสื่อ บังเอิญสื่อแบบพี่ปุ้ยก็ต้องปิดปากไม่ลงเพราะปากใหญ่ อาจจะไปปิดปากอื่น
<laughs>
แล้วก็ทำให้ไม่มีข่าวเรื่องพวกนี้เลยไม่มีข่าวการเคลื่อนไหวของราคาเลย
อ่า ฮะ
อืม
เวลาไปจับราคามาเปรียบเทียบผักหญ้าของในตลาดสดก็จะมีราคาถูกๆราคาอะไรน้อยๆ
อืม อืม
อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
แต่ราคาที่มันใช้เกี่ยวกับของกินของใช้อุปโภคบริโภคในครัวเรือนจริงๆเนี่ย
เออ อืมฮึ
แทบจะไม่เคยได้ยินเลย ดังนั้นประเด็นที่หนึ่งเลยก็จะบอกว่าเฮ้ย
ใช่
ไอหน่วยงานที่มีหน้าที่เนี่ยกำกับติดตามไปกินเงินเดือนที่เป็นภาษีที่เป็นพวกเราประชาชนเหมือนนายจ้างเนี่ย
อืม อืม
ถ้าเป็นที่พึ่งไม่ได้หวังไม่ได้เนี่ยก็ลำบาก
ครับ
อันที่สองเนี่ยผมว่ามันจะมันเห็นได้เลยนะ
อืมฮึ
ไอ้ที่จะเห็นได้เลยเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วนะวันเสาร์ที่แล้วเนี่ย
อืม
เสาร์ก่อนหน้านี้ผมเข้าไปห้างใหญ่ห้างหนึ่ง ที่
ครับ
ใหญ่เนี่ยเป็นเจ้าของ
อ่า
ครับ
ก็ไปที่กระบะไก่สดหมูสดเครื่องในอะไรต่างๆก็ตักใส่ถุงนะ
เออ ครับ
ก็ไปซื้อตับสัปดาห์เสาร์ที่แล้วก่อนนั้นนะ
อืม
ก็ปักเขียนว่า109
อืม
บาทต่อกิโล
ครับ
ก็ซื้อมาเอาชั่งตามน้ำหนัก4 ขีด 5 ขีดแล้วแต่เราจะบริโภค
เออ
พอไปอีกเสาร์หนึ่งมันขึ้น139อ่ะ
เฮ้ยจาก 109 บาทเป็น139
อืม
109เป็น139
ครับ
โอ้โห
ผมนี่
นี่มัน 30%
จับที่คีบกับถุงนี่มือสั่นเลยนะ
<laughs>
อุ้ยไหนบอกว่าขึ้น 5% 10% วะนี่มัน
โอ้
อืม
30% เลย
เออ
เอาแล้วพ่อค้าแม่ขายทำไงล่ะกันเนี่ย
โอ้โห
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์
ใช่
ใช่
เออ
คือไม่มีทางเลยที่บอกว่าเฮ้ยคุณต้องลดต้นทุนตัวอื่น
ถูกครับ อืม
เออ
คุณก็เปลี่ยนวัตถุดิบไปอย่างอื่นคุณไปลดค่าใช้จ่ายอย่างอื่นมาชดเชยไม่มีเลย
เออ อืม อืม
ครับ
อืม
ไม่มี
ไม่มีเลย
ครับ
แล้วบอกว่าไปขึ้นราคาสิ
เออ เออ
เขาก็อยากขึ้นนะครับส่วนใหญ่ก็อยากปรับแต่พอปรับไปโดนด่าเช็ดเลย
อืม อืม
ครับ
ขึ้น5 บาทก็ถูกด่าแต่บางคนบางร้านเนี่ยเขาบอกเลยปรับไม่ได้จริง
ครับ
อืม
อ่า
ๆเขาปรับไม่ได้จริงๆต้องใส่หมูลดจำนวนน้อยชิ้นไปซื้อก
อ่ะ
อืม
ใช่ต้องอย่างนั้น
๋วยจั๊บ ไปซื้อ ก๋วยเตี๋ยว เนี่ยก็ต้อง
ใช่
อืม
ลดจำนวนลงซึ่ง
ครับ
ผมว่าการปรับอย่างที่อาจารย์พูดถึงนะไม่ได้ปรับเพื่อรวยนะปรับเพื่อความอยู่รอดจริง
อืม อืมอืมใช่
ใช่ใช่ครับเขาปรับเพื่อความอยู่รอดครับ
ๆมันน่าสงสารน่ะ ไอ้
ครับ
ครับแล้วบางครั้ง
แต่พ่อค้ารายใหญ่อะไม่เห็นมีใครไปตรวจ
ครับ ถูกครับและบางครั้งนะครับตอนผมไป
เออ
ขับรถเที่ยวเนี่ยไปแวะทานอาหารรายทางเนี่ยนะครับ เขาขึ้นราคาเนี่ยเขารู้สึกเขาผิดมากเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม
เขาบอกเขาไม่ได้อยากขึ้นแต่ว่าต้นทุนมันเยอะจริงๆอ่ะผมสั่งคะน้าน้ำมันหอยอย่างเงี้ยอ่า
ครับ
อ่าแล้วเขาก็บอกพอดีคะน้ามันแพงมากครับขออนุญาตขึ้น5 บาทผมขึ้นไปเถอะผมไม่ว่าหรอกคือโทษจานละ5
เออ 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 อืม
บาทนะคุณขายกี่จานอะในแต่ละวันเนี่ยครับขึ้นไปเถอะผมไม่ว่าหรอก
อืม ครับ
คือหลักใหญ่นะอาจารย์
เนี่ยครับ อืม
ผมเห็นด้วยเลยนะแล้วผมเจออย่างเงี้ยหลายเจ้านะขอโทษนะเ
อืม
ครับ
ขาเห็นเราเป็นลูกค้าประจำ
อืม
ครับ
ใส่หน้ากากแมสใส่หมวกไปด้วยเนี่ยเขายังจำได้เลย
ครับ
อืม
เขายังต้องอย่างนี้เลย
ครับ
เขาเนี่ยโอ้โหรู้สึก
ครับ
guilty มากเลยนะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่ผมรู้สึกเลยครับ
แล้วเขากลัวมากเลย
เออ
คือกลัวลูกค้าประจำอย่างเราหายหัวไปเลย
ครับใช่
อ่าฮะ
หรือเคยซื้ออาทิตย์ละครั้งกลายเป็น2อาทิตย์ครั้งรายได้ก็หายไป 50
อืม อืม
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นผมย้อนกลับมาไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้ชวนหาเรื่อง
ครับ
อืม
พูดถึง SME มานานเยอะ
อืม
วันนี้โคตรอยู่ยากเลยเพราะประกอบการค้าการขาย
อืม
อืม
อ่าฮะ
ต้นทุนค้ำคอ
ครับ
แล้วไม่มีทางเลยที่จะหาเหตุผลตอบได้เลยว่าเฮ้ยทำไมมันต้องขึ้น5บาท20
ครับ
อืม
30 ไม่มีหาเหตุผลเรื่องนี้ได้เลย
อืม ครับ
ใช่ครับ
อืม
คนมีหน้าที่กำกับหน่วยงานมีหน้าที่กำกับก็ไม่เคยตอบเหตุผลเลยว่าเฮ้ยไอ้ตับทำไมมัน109บาทไปเป็น139บาทเฮ้ยคุณ
ครับ
เออ
ไม่รู้เหรอเขาผ่านมา
ครับ
อืม
แล้วออกจากห้องแอร์มาตรวจไหม
เออ
แล้วก็ถามให้หน่อยว่าเฮ้ยทำไมยูต้องขึ้น
ครับ
30%
อืม
ทั้งที่ยูก็เป็นคนเลี้ยงด้วยนะเนี่ยไม่อยากจะพูด
อ่าฮะ
<laughs> ใช่ใช่
อยู่ครบวงจรเลยนะ
<laughs>
แล้วนี่ขอโทษนะแค่ตับนะเนี่ยโอ้โหอะไรอย่างอื่นนี่แพงเช็ดเลยนะ
อ่าฮะ อืมอ่าฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย SME อยู่ลำบากมาก ต้นทุนสูงค้ำคอราคาปรับไม่ได้ปรับได้ก็ได้นิดหน่อยปรับมากหน่อย
อืม ครับ
ยอดขายตกซวยอีก
เออ
วัตถุดิบเหลือขายไม่ออก
อืม
ชิปเจ๊งอีก
อ่า ใช่ใช่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าSME
โอ้โห
อยู่ยากแต่สิ่งที่ทำได้ก็คือขายมันน้อยลงเทียบกับ
อืม อืม
ส่วนที่จะต้องสูญเสียต้องไม่สูญเสียเลย
อืม
ต้องไม่เหลือของเลยขายแบบหมดเกลี้ยงไม่พอขายดีกว่าขายเผื่อแล้วเหลือ
ครับ เออ ครับ
นะครับ
ก็คือไอ้ของที่เหลือก็คือต้องเอามากินเองไม่ให้มีการสูญเสีย
อันที่สองถ้ามันจำเป็นต้องขึ้นอย่างที่อาจารย์อารักษ์พูด ก็จำเป็นต้องขึ้นก็ขึ้น
อืม
แล้วก็บอกลูกค้าว่า
อืม อืม
ขออนุญาตขึ้นอันนี้ถือเป็นมารยาททางการค้าเลย
ครับ อืม
และผมเชื่อว่าจะช่วยทำให้ลูกค้ารู้สึกได้ว่าดีอย่าง
ครับ
บางเจ้าน่ารักมากเลยนะ เขียนป้ายเลยนะ
เออ
แล้วก็เขียนด้วยคำขอโทษสุภาพมากเลย
อืม
ขออภัยลูกค้าอย่างสูงมีความจำเป็นจริงๆต้องขออนุญาตปรับอีกจานละ5บาท
อืม อืม
ครับ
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 แล้วก็ออกโซ
อืม
ใช่
เชียลด้วยนะอาจารย์
ครับ
อืมอืม
ไอ้อย่างนี้คืออะไรฮะ
ก็
คือเขาไม่มีทางอื่นแต่
เออ
ครับ
อืม
เขายังแคร์ผู้บริโภค
อืมอืม ใช่ใช่
ฉะนั้น โอ้ผมว่าเห็นป้ายอย่างนี้เห็นนะครับเห็นพฤติกรรมพ่อค้าแม่ขาย SME เป็นอย่างนี้ผมว่าข้าราชการหน่วยงานกำกับน่าจะอายบ้างนะ
อืม
ต้องอาย <laughs> ต้องอาย
ครับ
ครับ
เฮ้ยเขายังอุตส่าห์มาแบบบาก
เออ
อืม
หน้ามาขอโทษ
ถ้ายังมีความรับผิดชอบครับ
อืม อ่าฮะ
ขอโทษผู้บริโภคติดป้ายบอกนะครับ
อืม
ครับ
ครับ
ซึ่ง อันนี้มันเป็นเรื่องของ คือความจำเป็นของผู้คนที่จำเป็นต้องค้าต้องขาย
อืม ครับ
คนที่ไม่จำเป็นต้องค้าต้องขายมี
แล้ว